หวัดดีพี่น้อง มาเบิ่งควายดอนครับ ควายดอนรูปร่างแดงจึ่งขึ่งเลย เลี้ยงควายดอนดีแบบใดครับ ดีไว้จะเป็นบารมีในคอกครับ เสมอผมได้ควายดอนมานี่ รู้สึกว่าเงินบ่ขาดถุงปานใดครับ นี่มันเป็น เขาเอิ้นขวาน นี่ก็ขวาน กลางหลังนี่ก็ขวาน นี่ จุดนี้ก็ขวาน เลี้ยงไว้ถ้าเป็นบารมีของคอกครับ คือว่ามันสิซอยหนุนทรัพย์ทั้งหลาย ควายดอนนี่มันหายากกว่าควายเผือกครับ หายากเด้อครับ นายฮ้อยมาซื้อนี่สิมาถามแต่ควายดอน ถามซื้อควายดอน เพิ่นอยากได้ควายดอน แต่ว่าผมบ่ขาย ผมมีตัวหนึ่งครับ นี่เป็นควายแม่ไว้ถ้าทำพันธุ์ครับ ไว้ถ้าทำพันธุ์ ควายดอนนี่ไว้ถ้าเป็นบารมีของคอกครับ เลี้ยงควายดอนดี ดีอย่างหนึ่งครับ ควายเผือกครับ ไว้ถ้าเป็นบารมีของคอก เพราะว่าได้ควายดอนเงินทองบ่ขาดถุง เพิ่นว่าจั่งซั้น มันสิมีขวานอยู่บัดนี้ครับ ทุกหม่องครับ นี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ ควายดอนตัวนี้บ่ดื้อเด้อครับ บ่ดื้อบ่ซน ควายเผือกครับ ควายเผือก ผมมีตัวหนึ่ง นายฮ้อยเพิ่นมาถามซื้อเรื่อยๆ ซื้อเรื่อย แต่ผมบ่ขาย เพิ่นอยากได้แต่ควายดอนไปไว้ ผมก็สิเลี้ยงไว้เป็นประจำคอก เขาเอิ้นว่าได้ควายเผือกนี่บารมีสูงเขาว่า คนโบราณเพิ่นว่า ผมก็ได้มาตัวหนึ่ง ไว้ถ้าเลี้ยงไว้เป็นบารมีของคอกครับ ควายเผือกครับ หายากเด้อครับ ควายเผือก คันบ่อนใดมีก็ไปหาเอาไว้ในเด้อ ควายเผือก ผมได้มานี่ เงินทองสิบ่ค่อยขาดถุงปานใดครับ พอมีได้ใช้ได้สอยครับ แต่ก่อนผมทำแต่งาน บ่ค่อยมีเงินปานใด บัดเสมอได้ควายดอนมา ผมคิดว่า คือจั่งมันพอได้ใช้ได้ครับ ควายดอนนี่มีบารมีสูงครับ ควรเอาไว้ประจำคอก จำ คอกของเจ้าของครับ เป็นบารมีของควายครับ เพิ่นอยากออกคอกครับ เพิ่นคุมให้เจ้าของให้พาเพิ่นไปออก อันนี้เป็นควายดำครับ ผมผสมลูกเจ้าเงินครับ ลูกเจ้าเงิน ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ราวๆ 130 นี่แหละ ความสูงครับ เพิ่นก็สิมาหยอกกับคนนี่สิแหละ ตัวนี้ขี่ได้เลยครับ ขี่ได้ ถ่ายกล้องก่อน อึบ ลื่นครับ ลื่น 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 คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเด้อครับ